สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีข่าวดีที่น่าภูมิใจมาเล่าให้ฟังกันครับ ล่าสุดลิซ่าศิลปินสาวขวัญใจคนทั่วโลก ได้สร้างชื่อให้กับประเทศไทยอีกครั้ง ด้วยการนำชาไทยที่เราคุ้นเคย มาเป็นเมนูสุขภาพสุดพิเศษในอเมริกา เธอได้ร่วมงานกับร้านคาเฟ่ชื่อดังระดับไฮเอนด์ที่มีชื่อว่าเอเรวอน ซึ่งร้านนี้ไม่ได้เป็นแค่คาเฟ่ธรรมดา แต่ยังเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตระดับไฮเอนด์อีกด้วยครับ ราคาของสินค้าและเครื่องดื่มที่นี่ ก็สูงไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โดยเฉพาะเมนูเครื่องดื่ม ที่ราคาเฉลี่ยเกือบแต่ 1,000 บาทต่อแก้ว ครั้งนี้เอเรวอนได้ร่วมมือกับลิซ่า สร้างสรรค์เมนูซิกเนเจอร์ของประเทศไทย ในชื่อเมนูว่า Thai Up the World by Lisa เมนูนี้เป็นชาไทยแบบออร์แกนิก เน้นเพื่อสุขภาพและยังมีกลิ่นอายความเป็นไทยเต็มเปี่ยม เมื่อคลิปที่ลิซ่าโชว์การทำเมนูนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ไม่ใช่แค่คนไทยที่ตื่นเต้นครับ แต่ยังรวมถึงชาวต่างชาติทั่วโลก โดยเฉพาะชาวอเมริกัน หลังจากคลิปถูกแชร์ออกไป หลายคนรีบพุ่งตรงไปที่ร้านเอเรวอนทันที เพื่อสัมผัสเมนูพิเศษนี้ด้วยตัวเอง ราคาของเมนู Thai Up the World by Lisa อยู่ที่ 11 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 380-400 บาทต่อแก้ว อย่างที่บอกไปครับ อย่าคิดว่าร้านเอเรวอนที่ตั้งอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นร้านธรรมดา ที่นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตระดับไฮเอนด์ที่เน้นแต่สินค้าคุณภาพสูง และราคาก็สูงตามไปด้วยสำหรับการ collab ในครั้งนี้ ลิซ่าได้ช่วยพาแบรนด์เอเรวอนกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างล้นหลาม ยอด engagement ของแบรนด์ เรียกได้ว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยครับ ตอนที่เรากำลังรายงานข่าวนี้ คลิปที่ลิซ่าโชว์เมนูสุดพิเศษ มียอดวิวในอินสตาแกรมสูงถึง 20.9 ล้านวิว หรือเกือบจะ 21 ล้านวิวแล้วครับ ไม่เพียงแค่นั้น ยอดกดไลค์ก็สูงไม่แพ้กัน มากถึง 1.2 ล้านครั้ง ส่วนยอดคอมเมนต์ก็มาแบบรัวๆ มากถึง 10,000 คอมเมนต์ เต็มไปด้วยคำชื่นชมจากทั่วโลก นี่แหละครับ ถ้าอยากให้แบรนด์ดังและเป็นที่รู้จัก ก็ต้องลิซ่าเท่านั้น เธอทำอะไรก็ได้รับความสนใจทั้งหมด ยอด engagement สูงลิ่วทุกครั้ง และนี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ นะครับ เพราะเมื่อดูจากอินสตาแกรมของเอเรวอน คลิปเก่าๆ ที่มีศิลปินชื่อดังจากอเมริกา มียอดวิวเฉลี่ยแค่ 1 ล้านวิวเท่านั้น แต่พอลิซ่าปรากฏตัว ใช้เวลาแค่วันเดียว ยอดวิวพุ่งทะลุ 20 ล้านวิว มากกว่าศิลปินคนอื่นถึง 20 เท่า เรียกได้ว่าเธอไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์ แต่ยังเป็น SoftPower ที่ทรงพลัง ที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอีกด้วยครับสำหรับเมนู Thai Up the World by Lisa จากร้านเอเรวอนในประเทศไทยตอนนี้อาจจะหายากสักนิดครับ แต่เชื่อว่าถ้ากระแสตอบรับในไทยดีมากๆ ทางแบรนด์น่าจะสนใจ และอาจจะนำแบรนด์นี้ มาเปิดที่ประเทศไทยในอนาคตแน่นอนครับ จากความสำเร็จของการตลาดครั้งนี้ ที่ทางเอเรวอนได้ร่วมมือกับลิซ่า แอดก็เลยอยากรวบรวมความคิดเห็น จากแฟนๆชาวต่างชาติ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ เริ่มจากความคิดเห็นแรกนะครับ ท่านนี้บอกว่า ลิซ่าเธอประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆ ไม่ใช่แค่เพราะพรสวรรค์ แต่เธอยังเป็นคนมุ่งมั่น หน้าตาสวยระดับ visual นิสัยดีและอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า นี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเริ่มต้นปี 2025 ฉันดีใจที่ได้เห็นลิซ่ามา collab กับเอเรวอน ต่อมาครับบอกว่า ไม่น่าเชื่อเลย ลิซ่าจะมา collab กับเอเรวอน ฉันกำลังจะพักเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะรีบมุ่งหน้าไปที่ร้าน เพื่อทดลองเมนูจากศิลปินที่ฉันรัก อีกความคิดเห็นครับ ดีใจมากๆที่ได้เห็นการ collab นี้ และฉันก็ได้ลองเมนูนี้ตามลิซ่าแล้ว เป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆ รสหวานจากวัตถุดิบธรรมชาติ ไม่เลี่ยนเลย แถมอร่อยมากๆต้องลองครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ ปกติฉันไม่ได้ดื่มชาเลย ฉันจะดื่มแต่กาแฟเป็นหลัก แต่วันนี้ฉันขอเปลี่ยนใจสักหน่อย เพราะอยากลองชาไทยสูตรของลิซ่า ความคิดเห็นสุดท้ายครับ มาจากแฟนๆทางฝั่งฟิลิปปินส์ เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันรักลิซ่ามากๆ อยากจะลองเมนูนี้บ้าง แต่น่าเสียดายนะ ที่เอเรวอนไม่มีขายในฟิลิปปินส์ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วน ที่แอดได้รวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ต้องขอขอบคุณบอสลิสหรือเต้าลิสของเรามากๆ ที่คอยผลักดันให้ประเทศไทย เป็นที่รู้จักในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่ได้รับการส่งเสริมอย่างดี หรือเมนูอาหารไทย ที่กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทั้งหมดนี้ก็เพราะลิซ่าที่นำเสนอสิ่งเหล่านี้ออกไปได้อย่างยอดเยี่ยม และในเดือนหน้า ลิซ่าเธอเตรียมทำหน้าที่ เป็นทูตการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยอีกครั้ง เพราะเธอได้รับบทนำในซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3 ซีรีส์ดังกล่าว เลือกถ่ายทำ location ทั้งหมดในประเทศไทย และเตรียมออกอากาศผ่าน HBO Max พร้อมกันทั่วโลกในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ครับ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ตั้งแต่งานเพลงจนถึงเรื่องทำอาหาร ทุกอย่างคือความตั้งใจที่ดีภายในตัวเธอ ภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะที่รัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอกตรงๆปี 2025 เริ่มต้นได้ดีไม่มีอะไรเทียบได้อีกแล้ว การ collab ครั้งนี้คือทุกอย่างเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ลิซ่าพูดปิดท้ายเป็นภาษาไทยทุกครั้ง น่ารักมากกกกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ส่วนผสมดูหรูหราจนลืมชื่อตัวเองไปเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาบอกว่า โหสีผมกับทรงนี้เข้ากับลิซ่ามาก ใครว่าไม่เหมาะบ้าง โต้ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากได้เครื่องดื่มนี้มาอยู่ในมือเร็วๆจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลิซ่าเป็นดวงดาวที่สว่างที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่ในไทยเท่านั้น ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงเกลียดเธอ ทั้งที่เธอถ่อมตัวและมีน้ำใจขนาดนี้ อย่าเกลียดเธอด้วยเหตุผลที่เธอไม่ได้ทำเลยนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาบอกว่า ถ้าซื้อมันมาพร้อมเชฟไหม หรือแยกขาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมเราถึงชอบฟังเธอพูดจังเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกอย่างที่ผู้หญิงคนนี้ทำมันไม่ใช่แค่ดี แต่คือที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาเข้ายึดพื้นที่ในฟีดเราไปหมดแล้ว และเรารักมัน ไปต่อเลยลิซ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กินสูตรนี้แล้วจะหุ่นตาสเหมือนพี่ลิสไหมคะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า นี่มันอร่อยมากเลย และยังทำเพื่อการกุศลอีก ภูมิใจในตัวลิซ่าสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะกินเครื่องดื่มนี้ทุกวันเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า เสียดายจัง หวังว่ามันจะมีอะไรที่เป็นแบบไทยๆ มากกว่าแค่กะทิและใบเตย ไม่ใช่วานิลาและอะไรที่ไม่ค่อยไทยเท่าไหร่ ชาวต่างชาติท่านต่อมาบอกว่า อยากได้มาก แต่เสียดายเอเรวอนไม่มีขายในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เครื่องดื่มโปรดในไทยเลย ชอบลิซ่ามาก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ลิซ่าดูดีมากเวลาใส่เสื้อผ้าธรรมดาแบบนี้ ชาวต่างชาติท่านต่อมาบอกว่า ผู้หญิงจิตใจดีที่ทำแต่สิ่งดีๆ หวังว่าสัตว์เลี้ยงที่คู่ควร ทุกตัวจะได้ประโยชน์จากการกระทำของเธอนะลิซ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องเป็นชาไทยที่อร่อยที่สุดในโลกแน่นอนค่ะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ลิซ่าประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถและหน้าตาสวย แต่เพราะเธอมีจิตใจที่ดีและถ่อมตัวมากด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมาบอกว่า การกุศลที่ยอดเยี่ยมมาก Best Friend คือที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลิซ่าน่ารักมากเลย ไม่อยากจะโกหกเลยว่ามองข้ามส่วนผสมไปหมดแล้ว ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ขอบคุณที่สนับสนุน Best Friend Animal Society นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชงชายังไงให้ดูสวยขนาดนี้คะลูกสาว ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ลิซ่าดูสุขภาพดีและมีความสุขมาก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ลุคนี้บอสลิซ่าสวย น่ารัก และสดใสสุดๆ ชาวต่างชาติท่านต่อมาบอกว่า น่ารักมากๆ ชอบเวลาที่เธอออกเสียงคำว่าวานิลา มันมีเสน่ห์สุดๆ ปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้ครับบอกว่า ชาไทยไปไกลทั่วโลก น้องลิสน่ารักที่สุด แต่สำหรับตอนนี้ แอดขอไปทำน้ำชาไทยดื่มสักหน่อย เพราะรู้สึกว่ากระหายน้ำชาไทยมากๆเลย ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ